สวัสดีครับ FC IZE Used Car วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ FC IZE Used Car อีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยนต์คันพิเศษเกรด A นะครับผมอึดถึกและทนซื้อใช้เป็นรถมือ 2 คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ไม่จุกจิก ซ่อมบำรุงแต่ละครั้งสบายเงินในกระเป๋า และที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2008 ได้เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมรถสีขาวมีค่อนข้างน้อยนะครับผมคันนี้เป็นรถสีขาวเดิมจากโรงงาน เราจัดการเก็บงานต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับผมทั้งสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับผมพร้อมลงน้ำยาเคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อยนะครับสีโดยรวมสวยงามมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับเกียร์เปลี่ยนนุ่ม smooth นะครับผมไม่มีกระตุกไม่ต้องรอร้อนนะครับผมช่วงล่างเงียบๆไม่มีดังภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้านะครับมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างได้ดิสเบรก4ล้อสำหรับคันนี้นะครับ ABS ครบๆนะครับยางเป็นยางยี่ห้อโอตานิปีไม่ลึกดอกยังหนายังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับภาษีคันนี้ไม่ขาดนะครับยาวยันสิงหา 68 เลยนะครับผมรถโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งานไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติมนะครับผมเอกสารมีครบเป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่เคยติดแก๊สเป็นเกียร์ออโต้ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าคันนี้เป็นแท็กซี่เรายินดียกให้ฟรีและแถมเงินให้พี่อีก 200,000 บาทนะฮะ เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับผมด้านในเนี่ย ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของออติสนะครับผมเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับและคันนี้วิทยุเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นจอ2ดินมาให้เล่น USB ต่อบลูทูธอะไรได้ครบเลยนะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาเพียง 163,000 กิโลถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถปี 2008 นะครับผมนี่นะฮะ น้อยมากๆนะครับผมคันนี้ผมให้ไปเลยนะครับสภาพแบบ1ใน100เลยก็ว่าได้นะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับภายในสวยงามนะครับผม ด้านหลังก็ กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม นี่นะฮะนั่งกว้างขวางนั่งสบายเบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม มีกุญแจ มาให้นะครับเป็นกุญแจธรรมดาแล้วก็มีรีโมทติดมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะนี่กุญแจนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านหลังออติสตัวนี้นะครับกว้างขวางจุของได้เยอะอยู่แล้วนะฮะ นี่นะฮะรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานน็อตไม่เคยแกะไม่มีการพ่นสีฝากระโปรงแต่อย่างใดรถเจ้าของเก่าทำอาชีพนี้ครับมีโลโก้ให้ดูเลยนะครับผม หลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาครบนะครับหลุมอะไหล่ไม่เคยเจาะพ่นสีอุดสีแต่อย่างใดหรืออุดแก๊สแต่อย่างใดนะครับยาแนวต่างๆทุกอย่างอยู่ครบไม่มีการโดนกระแทกท้ายแต่อย่างใดครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะฮะ ไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับผม เจ้าของเก่าเพิ่งเบิกใส่มาได้ไม่นานนะครับ ไม่ต้องเอาไปขัดนะครับผม ไฟสวยงามมากๆนะฮะ ใสกิ๊กๆ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผม ฝากระโปรงหน้าก็ไม่เคยแกะนะครับผม ฝาเดิมจากโตโยต้านะฮะ คานหน้าเดิมๆ เบ้าโช้คซ้าย เบ้าโช้คขวาเดิมๆครับผม ไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใดนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่า กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของออติสนะครับผม นี่นะฮะ ใส่เกียร์ D เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่น ใส่เกียร์ R เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่น มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ ขับขี่ดีนะครับผม ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับไม่กระแทกไม่มีดังแต่อย่างใดนะครับผมซื้อไปสามารถเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับยังไม่ต้องเอาไป service อะไรเพิ่มเติมนะคะตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับสีขาวดีๆแบบนี้รถ body เนียนๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญนะครับไมล์แค่แสนกว่ากิโลเท่านั้นหาค่อนข้างยากแล้วนะครับผมถูกใจรีบจับรีบจองอยู่ต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้เรามีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมเห็นคลิปนี้ดูรถไม่เป็นมาให้พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับมาทดลองขับได้เลยนะฮะฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถดีๆที่เรานำมาเสนอนะครับยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2008 รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างไมล์เพียง 100,000 กว่ากิโลและได้เป็นสีขาวขอบคุณครับ